ไอ้คนอย่างฉัน อ่านหนังสือไปวันๆ อ่านอ่านสักพักแล้วก็ช่างมัน มันทำให้ฉันโง่โง่อย่างควาย ไอ้เรื่องพันธะ โคเวเลนต์นั่นจำให้ดี มีพันธะเดียวคู่และที แล้วโคเวเลนต์คืออะไร มันคืออะตอมคู่หนึ่งที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนั่นไง ก็จากอะตอมส่งอิเล็กตรอนออกมาใช้ร่วมกัน อะตอมหนึ่งส่งเท่าไรก็ต้องส่งเท่านั้น ให้อิเล็กตรอนรอบนอกนั้นครบ8ก็จะเป็นไป ตามกฎออกเตตพันธะคู่นั้นจะเสถียร มอโนไดตะเตตะเพนตะเฮกซะเฮปตะออกตะ โนนะเดคะคือการอ่านค่าอะตอม1 ถึง 10มันยังไม่หมดมันยังมีพันธะที่จากอิเล็กตรอนไปโดยไม่รับอิเล็กตรอนสักตัวนั่นเรียกเป็นว่าชื่อของมันก็คือพันธะโค ออร์ดิเนตโคเวเล ฟังมาจนรำคาญ ก็ยังไม่ค่อยได้เข้าใจ เดี๋ยวจะสรุปให้ ไอเรื่องพันธะโคเวเลนต์มันคือพันธะที่ อะตอมส่งอิเล็กตรอนออกไปอีกตัวก็ส่งอิเล็กตรอนเข้ามาใช้รวมกันจนมันครบ8ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมน่านหรือแม่น้ำไหนมาอธิบายให้ตายยังไงฉันก็ไม่เข้าใจ คิดมากจนวุ่นวายยังไงก็ไม่เก็ตอาจารย์เคมีแนะนำให้ไปบวชถ้าไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ก็กลับไปฟังใหม่อีกที
นั่นก็สุดยอดแล้วแค่เพียงเธอแค่ฉันก็โอเค คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
ทำไมไมค์กับกีตาร์มันเป็นงั้นอ่ะ
Come like it, come like it, come like it, boy.
โยน เก๊ก กิ๊กเดิน ชนแล้วหมุน ชี้
ฟังเพลงนอกกระแส อยู่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ
เอาเก๊กเลยหยุดเก๊ก
คูเช็คเช็คกันเข้าไป อย่างนี้ใช่ไหม
กิ๊กชน
ถึงจะแนว
เอาเลย
นั่นก็สุดยอดแล้วแค่เพียงเธอแค่ฉันก็โอเค